สวัสดีค่ะ วันนี้หลายท่านคงเห็นการประกาศตัวเลขการส่งออกเดือนสิงหาคมของกระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะ ต้อนรับรัฐบาลใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหาคมปรากฏว่าการส่งออกไทยพลิกกลับมาเป็นบวก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นการบวกในรอบ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมา เขาเรียกว่าดีจากที่ตลาดคาดด้วยนะ ต้องถือว่าเป็นการพลิกจริงๆเลย เนื่องจากว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะติดลบที่ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเราดูจากเดือนกรกฎาคมเนี่ยติดลบไปถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเรารวมทั้ง แปด เดือนเนี่ยยังติดลบอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหตุผลง่ายๆเลยนะคะ ที่ทางพลักษ์เขาบอกก็คงมาจากเรื่องของ Commodity นะคะ ที่ปรับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคการเกษตร แล้วก็ทางด้านของน้ำมันนะคะ ที่ปรับตัวดีขึ้นก็เลยทำให้การส่งออกมากขึ้น แต่คำถามก็คือว่าการส่งออกจะเป็นการส่งออกที่แบบดีถาวร บวกถาวรหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็นการฟื้นตัวแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราไปดูทางด้านของการนำเข้ายังติดลบอยู่นะคะ ในเดือนสิงหาคมติดลบไปเกือบๆจะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ แต่ถ้ารวม แปด เดือนนะคะ ตั้งแต่มกราคมมาจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ การนำเข้ายังคงติดลบเหมือนกัน ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ค่ะเราจะไปถามท่านนี้กันนะคะว่าตัวเลขที่ออกมาวันนี้เนี่ยพลิกกลับมาเป็นบวก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการฟื้นตัวแบบถาวรเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าอย่าลืมว่าที่เขาบวกเนี่ยเป็นการบวกมาจาก commodity นะคะ ก็มาจากภาคการเกษตร แล้วก็มาจากภาคน้ำมัน ฉะนั้นเนี่ยการผันผวนของทั้งสองภาคเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ วันนี้เราเราเรียนเชิญทางด้านของดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์ หัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณโจ๊กมหัศจรรย์มากเลยนะคะ สำหรับตัวเลขการส่งออกเดือนสิงหาคม อยู่ดีๆทำไมพลิกเป็นบวกได้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคุณโจ๊ก
เอ่อยิงต้องบอกว่าปัจจัยบวกเนี่ยเรามองเห็นตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับคือตัวเลขเนี่ยพยายามจะกลับมาแต่ว่าจุดที่นักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความกังวลอยู่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจีนก็ยังไม่ฟื้นนะแต่ว่าคนที่ฟื้นมาแล้วก็รวดเร็วมากๆเนี่ยก็คือในฝั่งของอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับอ่าตัวนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของการส่งออกของเราเนี่ยเรียกว่าดูดีผิดปกติในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนหน้าเนี่ยเราคิดว่าจะเริ่มเห็นจีนที่เริ่มฟื้นกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ภาคที่โดดเด่นมากๆในรอบนี้เนี่ยก็คือภาคเกี่ยวกับยานยนต์นะครับซึ่ง
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นภาคที่เรียกว่าการส่งออกเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาอีกตัวนึงที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเรากลับมาเกินดุลนะครับเพราะว่า
อืม
การนำเข้าในส่วนของน้ำมันเนี่ยเราก็ได้อานิสงส์จากราคาถ่านปีที่แล้วที่ตอนนี้มันเริ่มกลับขึ้นมา ที่ราคาถ่านที่อาจจะทำให้ตัว import เนี่ยมันปรับตัวลดลงในขณะเดียวกันพอราคาน้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยการบริโภคที่ลดลงก็ทำให้ในฝั่งของการนำเข้ามันก็หายไปด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่านอกจากจะมีส่งออกที่เกินดุลแล้วนะครับก็ยังมีภาพของการ เกินดุลบัญชีการค้าแถมเข้ามาด้วยครับ
อืมค่ะ คือเราจะเห็นเฉพาะเดือนสิงหาคมที่มันดีขึ้นหรือว่ามันจะ stable ไปเรื่อยๆคะไอ้ตัวบวกเนี่ยค่ะ กลับมาเป็นบวก
จริงๆ จุดเนี้ยเรามองสองมุมนะครับมุมแรกเลยก็คือการฟื้นตัวของภาค
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับ automotive นะครับหรือว่าภาคยานยนต์เนี่ยเราคิดว่าจริงๆอาจจะเป็นจุดที่เป็นแค่ชั่วคราวอาจจะไม่ได้แบบสามารถเติบโตไปได้แบบรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากนะครับส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าหนึ่งคือเป็นภาพของการ
อืม
restock ในฝั่งของอเมริกาแล้วก็ในฝั่งของญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันนะมันก็เลยทำให้อยู่ดีเราโดดเด้งขึ้นมาแต่ว่าใน
อืม
Outlook เนี่ยจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งก็คือจีนนะครับเราเริ่มเห็นภาพว่าจีนนี่เริ่มมีการส่งออกที่เริ่มฟื้นตัวนะครับแล้วเราก็มองการส่งออกในหลายๆที่นะครับรวมถึงการนำเข้าในหลายๆที่เหมือนกันนะฮะเราจะเริ่มเห็นในฝั่งของพวก
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ นะครับคือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตเริ่มกลับตัวกันได้นะครับในอเมริกาอาจจะยังไม่ได้กลับตัวมากก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่าคือการผลิตในฝั่งของอเมริกายังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่เพราะยังติดปัญหาในเรื่องของ
อืม อืม
เอ่อ inflation นะครับหรือว่าเงินเฟ้อสูงแต่ว่าเขาเน้นนำเข้าพอดีเราก็เลยได้อานิสงส์พอดีนะครับแต่ว่าในฝั่งของจีนเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเริ่มทำให้ตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันทำท่าเหมือนจะผงกหัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนของพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ในส่วนของสินค้าเกษตรเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะกลับมาเป็นบวกแล้วก็ดึงการส่งออกให้สามารถฟื้นตัวได้ในไตรมาสสี่อีกครั้งครับ
ค่ะแต่ว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของ El Niño ด้วยนะคะมันจะทำให้การเกษตรเนี่ยราคาขึ้นด้วยปริมาณน้อยลงหรือเปล่าคะคือคือราคาขึ้นแต่ปริมาณน้อยหรือว่าบางบางชนิดของพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ครับ
ช่วยวิเคราะห์ตรงนี้
เราเคยเคยถอยไปดูเหมือนกันนะครับในฝั่งของเอลนิโญเนี่ยโดยรวมนะคะถ้าเกิดในในเชิงของ
ค่ะ
net benefit แล้วเนี่ยเราเรียกว่าค่อนข้างขาดทุนเหตุผลเลยก็คือราคาปรับตัวขึ้นจริงที่คุณนาวบอกเลยนะครับว่าพอเวลามีเอลนิโญปั๊บแล้วก็ส่วนใหญ่ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยก็จะขยับขึ้นอันนี้เราก็เริ่มเห็นนะครับแล้วก็พวกสินค้าที่เกี่ยวกับการเกษตรอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นเป็นพืชผลเนี่ยก็ขึ้นหมดนะครับเพียงแต่ว่าพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยผลผลิตมันจะน้อยลงโดยอัตโนมัติพอผลผลิตมันน้อยลงรวมกับราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆผลในด้านของผลผลิตเนี่ยจะส่งผลกระทบมากกว่าตัวนี้เลยก็เลยอาจจะทำให้ในส่วนของการส่งออกเราเนี่ยโดนกดดันนะครับแต่ว่าถ้ามองดูจากฐานปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของการส่งออก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผลไม้นะครับหรือว่า ในฝั่งที่เป็นไปจีนเนี่ยตรงนี้เราคิดว่ายังพอมีรูมที่จะสามารถโกรได้คือลงก็จริงแต่ว่าในฝั่งของเอเชียอาจจะไม่กลับมาแต่ว่าในฝั่งของจีนถ้ากลับมาเนี่ยแล้วเศรษฐกิจเขาดีผมว่าพอจะเป็นไปได้นะครับที่ยังเห็นอานิสงส์อยู่อีกตัวหนึ่งที่ ไม่ได้เกี่ยวกับ เอนิเยลนะครับก็คือในฝั่งของอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราคิดว่า
อืม อือฮึ
down cycle จบไปในเดือนที่ผ่านมาละนะฮะหลังจากนี้มันควรจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็จุดที่ต้องระวังอย่างเดียวเลยก็คือในเรื่องของพวก chain สายพานการผลิตแหละว่าสุดท้ายแล้วมันจะถูกกดดันในเรื่องของ geopolitics มากขนาดไหนนะครับเราก็ยังค่อนข้างมองว่าถ้าไม่โดนกดดันเลยอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นบวกกับในฝั่งของอิเล็กทรอนิกส์เราในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับแต่ถ้าเกิดโดนกดดันเนี่ยก็มาว่ากันอีกทีนะครับว่าจะสามารถฟื้นได้แค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ คุณโจ๊กคะสรุปแล้วเนี่ยจุดต่ำสุดของส่งออกเราอะจุดติดลบสุดของเราเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ้ามองจากตัวเลขเนี่ยคิดว่าน่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับอ่าเพราะว่าเหตุผลอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการส่งออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปส่งออกไปประเทศหลักๆเนี่ยอ่าเราผ่านจุดที่เรียกว่าต่ำสุดไปแล้วเพียงแต่ว่าคำถามคือถ้าเศรษฐกิจจีนนะครับหรือว่าเศรษฐกิจในฝั่งของอาเซียนเนี่ยยังชะลอตัวต่ออันนี้มันก็มีโอกาสที่เด้งขึ้นมาระยะสั้นแล้วสุดท้ายลงไปใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเคจีนยังไงก็ต้องสู้เต็มที่แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้อย่างน้อยเนี่ยตรงนี้สร้างฐานได้นะครับเราคิดว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแต่ว่าคำถามคือจะกลับมาอู้ฟู่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าตรงนี้เราอยากจะให้ถ้าถ้าเอาตรงๆเลยนะครับก็คือต้องจับตาทั้งโลกไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้เทรนด์การส่งออกเนี่ยทุกประเทศจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับก็คือนโยบายหลังโควิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเป็นนโยบายในลักษณะที่เป็น
ค่ะ อืม อืม
nationalism นะครับหรือว่าลักษณะนโยบายที่เป็นการผลิตในประเทศมากขึ้นนะฮะส่วนหนึ่งมันต้องหายไปพอส่วนหนึ่งมันหายไปเนี่ยก็อยู่ที่ว่าการฟื้นตัวของการส่งออกรอบนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นตัวเลขแบบ double digit นะครับปีนี้เราก็ยังมองกลางๆว่าโดยรวมทั้งปีน่าจะเห็นส่งออกที่ติดลบประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นตัวเลข flat ซึ่งก็ flat ก็คือหมายความว่าไม่ได้เติบโตดีมากนะครับแต่ก็คิดว่าอย่างน้อยคงไม่ติดลบแล้วครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าแปดเดือนถ้าถึงสิงหาคมเนี่ยก็ติดลบไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคุณโจ๊กมองว่าปีนี้เอาจริงๆเนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยถ้าแบบว่าอื้อฮือดันกันเต็มที่อะตัวเลขดีจริงๆอะจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมปีนี้เราอาจจะพลิกกลับมาเป็นบวกส่งออกอะค่ะ
เอ่อเป็นเป็นไปได้ยาก <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกันคือจริงๆอ่ะเราเราตามตัวเลขเหมือนกันนะครับ
ไม่ตัดสัมพันธ์เสียทีเดียวนะมันจะบอกไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เป็นเป็นเป็นไปได้แต่ยากยากมากนะฮะต้องโอ้ยคือไม่ง่ายไม่ง่ายคืออ่าในส่วนของการส่งออกเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นประเทศหลักๆที่ขยายตัวดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็
ไม่ง่าย ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยเราก็ยังมองว่าในฝั่งถ้าจะให้ดีขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะต้องมีการ restock ของหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอุตสาหกรรมที่สามารถ import เป็น amount ใหญ่ๆได้อย่างอุตสาหกรรมรถยนต์อ่าพวกนี้อาจจะต้องมีการแบบนำเข้าที่สูงมากจากประเทศหลักที่เป็นประเทศฝั่ง import ของเราอย่างเช่น
อืม
จีนนะครับจริงๆอ่ะจีนโดยรวมนี่ก็ปีนี้ไม่ได้เยอะนะฮะอันดับสองคืออาเซียนนะครับอันดับสามเนี่ยก็คือในฝั่งของอเมริกาแล้วก็อันดับสี่ในฝั่งของญี่ปุ่นพวกนี้ต้องกลับมาพร้อมกันหมดซึ่งเราก็เลยบอกว่า ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าที่เราตามตัวเลขอยู่เนี่ยคือตัวเลขถ้ารันมาเฉพาะแปดเดือนจริงๆเนี่ยเราน่าจะเห็นตัวเลขถ้าดูหมดเลยรวมทุกอย่างเนี่ยผมยังเห็นตัวเลขประมาณลบสี่กว่าๆนะครับมาแปดเดือนเพราะฉะนั้นถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับมองโลกในแง่ดีว่าการส่งออกเนี่ยกลับมาแค่เหมือนกับในส่วนของปีก่อนหน้าก็คือได้ใกล้เคียงกับไตรมาสสี่ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเราน่าจะเห็นลบประมาณ สองถึงสาม ครับ
อ๋อ แต่ฟังดูแล้วเหมือนว่าอย่างยานยนต์เนี่ยก็ชั่วคราวนะคะ แล้วก็ตัวราคาสินค้าเกษตรก็มาจากเรื่องของ El Niño มัน การส่งออก คุณโจ๊กมองว่าอันนี้คือมันน่าจะเริ่มแบบผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็เริ่มจะปรับขึ้น แต่ว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวหรือเปล่าคะ ขอย้ำอีกทีมันชั่วคราวหรือว่ามัน มันจะขึ้นโดยที่แบบว่าเป็นพื้นฐานกำลังซื้อที่มันเพิ่มขึ้นจากประเทศสำคัญอย่างจีนกับสหรัฐ
ครับจริงต้องบอกว่า ไอการชั่วคราวเนี่ยในในส่วนของบาง sector นี่ชั่วคราวนะครับแต่ว่าด้วยตัวเทรนด์หลักเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยคืออาจจะบอกไม่ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าการส่งออกเนี่ยเทรนด์กลับมาเป็นบวกแล้วเพราะว่าภาพของเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ฟื้นจริงๆนะครับคนที่สามารถขยับขึ้นได้อย่างที่เรียนไปนะครับก็คือในฝั่งของพวก
อืม อืม
commodity นะครับหรือว่าในฝั่งของราคาสินค้าเกษตรที่มีผลกระทบจากเอลนิโญหรือว่าราคาน้ำมันที่มันปรับตัวสูงขึ้นอันนี้มันจะทำให้ส่งออกเราอย่างน้อยคือเจอจุดต่ำสุดอ่าเจอจุดต่ำสุดคราวนี้ตอนที่กลับไปเนี่ยคำถามคือมันจะขึ้นไปได้ขนาดไหนอันนี้แหละคือปัญหานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจุดที่สำคัญจริงๆที่จะทำให้ส่งออกเนี่ยกลับมาฟื้นก็คือภาคอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องต้องฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จะนำโดยจีนนะครับแล้วก็ผู้นำอื่นๆในฝั่งของเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของญี่ปุ่นเกาหลีพวกนี้ต้องกลับมารวมถึงไต้หวันด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
มองจากตรงนี้เนี่ยเทรนด์เขาเริ่มกลับกันมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ชั่วคราวถ้าเกิดเขาสามารถ ทำธุรกิจนี้ต่อไปได้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี
ค่ะ
story เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนโมเดลในส่วนของโทรศัพท์มือถืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้จะเริ่มเห็นนะฮะปัจจัยบวกสำหรับการนำเข้าส่งออกเนี่ยมากขึ้น ในไตรมาสสี่จะเริ่มเห็นตรงนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามเลยคือมีบาง sector ที่ชั่วคราวนะครับแต่ว่าด้วยเทรนด์หลักเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีจุดที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันหรือว่าสามารถมองเป็น up cycle ได้เหมือนกันเพียงแต่จุดที่กังวลอยู่อย่างเดียวนะฮะ cycle มันมาแล้วแต่กำลังซื้อมันมาหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากำลังซื้อก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม
ควบคุมในเรื่องของการส่งออกนะฮะในประเทศต่างๆอย่างที่เรียนไปว่าพอเวลาเราไม่ได้เป็น
ค่ะ
globalization เหมือนเดิมแล้วเนี่ยกำลังซื้อส่วนหนึ่งที่มาจากการนำเข้าเนี่ยมันก็จะหายไปโดยปริยายก็คือเขาไปผลิตเองนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ภาคอุตสาหกรรมเขาก็ตอนนี้ เอ่อ เดือดร้อนมากเลยนะ เนื่องจากว่ามีของที่มันผลิตจนแบบล้นสต็อกของจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในไป ใน ในทั่วโลกเยอะ ในประเทศไทยก็เจอเหมือนกัน เมื่อสักครู่นี้คุณโจ๊กพูดถึงนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ
ครับ
Restock ของทาง ของประเทศจีน คือตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะแบบกลับเข้ามาผลิตเป็นปกติ คือระบายสินค้าออกไปหมดหรือยังคะ สต็อกที่เขาผลิตเยอะๆ ช่วงที่มันเกิดโควิดขึ้นที่แบบเป็นคอขวดในเรื่องของการส่งเรื่อง supply chain เข้าไปค่ะ
ถ้ามองเฉพาะบางตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลาย sector นะครับที่เรารู้สึกว่าสต็อกเริ่มเข้าใกล้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ประเด็นที่ใกล้อันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือในฝั่งของพวกพลังงานอ่าอันนี้จะเริ่มจะเริ่มสต็อกค่อนข้างค่อนข้างหมดนะครับตัวนี้อาจจะต้องมีการ restock กลับขึ้นมาบ้างแล้วก็ sector ที่เป็นพวกปิโตรเคมีนะครับอ่าหรือว่า
อืม
sector ที่เป็นพวกอุตสาหกรรมเก่าพวกนี้อ่าสต็อกเริ่มหมดแล้วเริ่มเติมนะฮะเราจะสังเกตเห็นของภาพในส่วนของอ่าพวกธุรกิจยานยนต์อันนี้จะจะเห็นเลยแต่มันจะเป็นอุตสาหกรรมเก่าตัวอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับรวมถึงพวกเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังไงก็ไม่หมดนะฮะ
อืม
<laughs> เพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยโดยทุกประเทศผมว่ากำลังการผลิตค่อนข้างล้นพอสมควรนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าพูดกันในเฉพาะในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดของอุตสาหกรรมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ขั้นต้นเนี่ยคือทุกที่ตอนนี้กำลังหาที่ขายนะครับเพราะว่าคนอยากจะซื้ออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นประกอบสำเร็จแล้วก็เป็นเป็นตัวที่ใช้ได้เลยซึ่งมันจะเป็นส่วนผสมระหว่างขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายนะฮะซึ่งขั้นปลายตอนนี้คือตอนนี้กำลังมีปัญหาว่าแบบไอตัว
ค่ะ อืม
material ต่างๆเนี่ยอาจจะได้มาไม่ครบไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือว่าในฝั่งของยุโรปต่างๆที่จะทำให้ทำเนี่ยอ่ามันก็เลยทำให้ในในฝั่งของการผลิตเนี่ยมันผลิตแล้วยังไงก็ต้องเหลืออ่าเหลือแก๊งที่เป็นขั้นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็จะถูก
ค่ะ
export ออกมาเสมอนะครับผมเชื่อว่ายังไม่หมดตัวนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาเริ่มส่งออกมานะฮะแล้วบางประเทศ
ค่ะ
ยิ่งมีบางประเทศที่ไปกีดกันเขานะฮะไม่ให้เขาส่งไปได้เนี่ยตัวนี้ประเทศที่ไม่ได้กีดกันหรือว่าประเทศที่ยังเปิดอยู่อย่างไทยเนี่ยก็อาจจะต้องเรียกว่ารับเหมาเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นเป็นจุดที่เราอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงไตรมาสสี่เช่นกันครับ
อืม ค่ะ แสดงว่ามีฟื้นชั่วคราวในบางกลุ่ม เอ่อ กลุ่มการส่งออกนะคะ แต่ว่าก็บางกลุ่มนี่ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าฟื้นแบบถาวรแล้ว จะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณโจ๊ก
อ่าเป็นการฟื้นแบบถาวรเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นการฟื้นตัวอ่อนๆนะครับอาจต้องรออ่า
ค่ะ
demand หรือว่ารอเศรษฐกิจโลกเนี่ยกลับขึ้นมาฟื้นจริงๆตัวนั้นก็จะกลายเป็นขาขึ้นแต่เรียกว่าเจอจุดต่ำสุดหรือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ
อืม ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของค่าเงินบาท เพราะว่าในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ค่าเงินบาทอ่อนค่ามากนะคะ ทะลุไป สามสิบหกบาทสี่สิบ สตางค์ ก็ถือว่าเขาบอกว่าให้เป็นอ่อนค่าที่สุดในอาเซียนเลยนะ คุณโจ๊กอันนี้มีส่วนช่วยไหมคะสำหรับการส่งออก
มีครับแต่ว่าน้อยอ่าจุดสำคัญเลยจริงๆก็อย่างที่เรียนไปนะฮะคือในฝั่งของการส่งออกแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการค้าเนี่ยจุดสำคัญจริงๆก็คือราคาขายตอนตอนจบนะฮะว่าสุดท้ายแล้วออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับคือส่งออกเนี่ยถ้าเราเอาเฉพาะของค่าเงินเข้ามาประกอบเนี่ยมันทำได้อย่างนึงคือถ้าเกิดค่าเงินเราอ่อนมากๆสุดท้ายเราสามารถไปลดราคาสินค้าตอนที่เป็นตอนที่เป็นแบบ
อืม ค่ะ
end product ให้ให้ผู้ซื้อได้เพียงแต่ว่าพอเป็นจังหวะนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะลดเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราขายราคาเดิมนะครับแต่ว่าส่วนที่เราได้มาจากในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ gain เนี่ยก็คือในอนาคตถ้าเกิดเราขายได้เราได้เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศมาตัวนี้จะเห็นว่า balance sheet หรือว่าในส่วนของการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับส่งออกเนี่ยมันจะดีขึ้นนะตัวเลขจะเริ่มเห็นชัดๆเลยก็คือในเรื่องของไตรมาสสี่เนี่ยที่เรากำลังจะเจอคือดอลลาร์อาจจะแข็งอย่างนี้ไปตลอดไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ปีหน้าถ้าจะมีรายงานงบเนี่ยพวกนี้ก็จะมีรายได้ที่มันปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าสุดท้ายอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้การส่งออกมันฟื้นขนาดนั้นนะครับ
อืมค่ะแต่มามีตัวเลขของการนำเข้านะคะการนำเข้าลดลงค่ะ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการขาดดุลการค้าไปเกือบๆจะ แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อันนี้เขาเขาเป็นการพูดถึงตั้งแต่ แปด เดือนที่ผ่านมานะคุณโจ๊ก มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินด้วยหรือเปล่าคะเพราะตอนนี้หลายคนก็มองกันว่าค่าเงินบาทถ้าไม่ไม่ไม่แข็งค่าขึ้นนี่สงสัยทุนนอกจะไม่ค่อยมีไหลเข้ามาแน่เลยนะคะก็จะมีแต่ทุนเนี่ยไหลออกไปเรื่อยๆมันมีส่วนความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเราขาดดุลการค้าแล้วก็นำไปสู่เรื่องการขาดดุลเดินสะพัดแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการขาดดุลงบประมาณอีกก็กลายเป็นว่าขาดดุลทั้งสองอย่างเลย
อืม อืม อ่าต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับคือเราเคยเจอปัญหานี้มาแล้วในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับก็คือ
อืม
พอเวลาส่งไม่ออกเนี่ยอ่าแล้วก็ในส่วนของบัญชีในเรื่องของการคลังนะฮะยังไงการคลังเนี้ยยังไงเราก็ต้องขาดขาดดุลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต่อให้ไม่มีนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือณปัจจุบันการเก็บภาษีของเรามันก็น้อยกว่ารายจ่ายนะครับถ้ารวมเรื่องของการลงทุนเข้าไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงเราก็มีโอกาสที่จะขาดดุลอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วก็เกินดุลบัญชีการค้านะครับเพราะว่าภาพหลักของเราเนี่ยเราจะเป็นประเทศที่ซื้อมาขายไปเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ตามหลักการเนี่ยเราไม่ควรจะขาดดุลบัญชีการค้าเท่าไหร่นักเพราะว่าถ้าเกิดเราขายไม่ออกเราก็หยุดเราก็หยุดซื้อเหมือนกันนะฮะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าปกติแล้วเรามักจะเกินแต่รอบนี้เนี่ยถ้าสังเกตเห็นว่าช่วงที่เราติดลบหนักๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราต้อง ซื้อเข้ามาบริโภคนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งออกซึ่งตอนนั้นนะก็จะมักจะนะฮะถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ราคาน้ำมันเนี่ยแพงนะฮะแล้วก็กำลังซื้อเนี่ยของคนในประเทศเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง หมายความว่าเราจะต้องนำนำเข้าในส่วนของน้ำมันมาเยอะเราก็เลยจะขาดดุลนะครับเพื่อเอามาใช้จ่ายธรรมดาเนี่ยมาใช้ใช้ขับรถแล้วก็ transport ต่างๆนะฮะแต่ว่ารอบนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าในส่วนของราคาน้ำมันมันสูงขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่าในส่วนของการบริโภคเนี่ยมันดันปรับตัวลดลงแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่ง
ค่ะ
factor ที่ ชี้ว่าหนึ่งคือโอกาสขาดดุลเนี่ยเราไม่เราไม่ได้เยอะมากแล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังการบริโภคของเราอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเราก็ไม่ได้นำเข้าอะไรมากมายพอค่าเงินบาทอ่อนนะฮะเราจะยิ่งนำเข้าน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าผมมองเนี่ยไม่ได้มองเป็นสัญญาณที่น่ากลัวนะครับแต่มองเป็นสัญญาณไม่ได้มองเป็นสัญญาณที่น่ากลัวของการนำเข้าแล้วกันหรือว่าการขาดดุลแต่มองเป็นสัญญาณที่น่ากลัวของเศรษฐกิจมากกว่าว่าดูมันชะลอตัวแบบเร็วมากนะฮะเร็วผิดปกติไปนิดหนึ่งนะถ้ามองว่าเรามีรัฐบาลใหม่เนี่ยเราไม่ควรจะชะลอเร็วขนาดนั้นเราควรจะยังหรูหราอู้ฟ้าไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอดีมันเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับกับอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีการท่องเที่ยวมาตลอดนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหลักแต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่หนึ่งในสามเองแล้วก็ยังไม่ได้กลับมานะครับแล้วก็พอเศรษฐกิจจีนมีปัญหาตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะต้อง
อืม ค่ะ
reposition ใหม่นะครับว่าเรามีโอกาสมากขึ้นที่จะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวถ้าไม่กลับมาคือถ้าเศรษฐกิจเขาชะลอตัวไปจริงๆหรือว่าไม่ฟื้นเลยเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เห็น บัญชีเดินสะพัดที่ บวกง่ายๆเหมือนในช่วงหลายปีก่อนโควิดครับ
อืม เบ็ตเอานะคะ เพราะว่าเริ่มแล้วนะคะสำหรับฟรีวีซาให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ เอ่อ คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยที่สำหรับการท่องเที่ยวเนี่ย ก็เริ่มไปแล้วนะคะ สัปดาห์เนี้ย เมื่อ เมื่อวานนี้เองต้นสัปดาห์ แต่คุณโจ๊กคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยคือเดือนสิงหาคมเนี่ย ข้อมูลก็คือติดลบไป สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ เกินดุลนะคะ เกินดุลการค้ามา สามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่
ครับ
ประเด็นมันก็คือว่าคุณโจ๊กเข้าไปแกะไหมคะว่า ไอ้ที่แบบว่านำเข้าลดลงอะถึง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมาจากอะไรคะ นำเข้าอะไรที่มันลดลงคะ ส่วนไหนที่ที่แบบ
อ่าส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเลยนะคะคือ
อืม
raw material กับน้ำมันฮะสองตัวนี้นะจะเป็นเป็นเป็นตัวหลักที่เรานำเข้าลดลง
อ๋อ ค่ะ
นั้นน่ะนั่นนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกคุณเนานะครับว่าคือตัวนี้มันไม่ควรจะลดลงมากเพราะว่าราคาไม่ได้ลดแต่ที่ลดนะคือคือคือปริมาณพอมันค่านี้มันก็เลยกลายว่าใช่มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจเรามัน
นั่นน่ะสิ อืม ปริมาณเลยใช่ไหมคะ?
คือมันเกินก็จริงอ่ะหรือว่ามันมันดูนำเข้าน้อยก็จริงแต่ว่ามันกลายเป็นสัญญาณที่ไม่ได้บอกว่าเอ่อ
อืม เขามั่นใจ
คือเศรษฐกิจดีหรือว่าเกินดุลแล้วดีหรืออะไรแบบนี้อาจจะมันกลายเป็นภาพว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราอยู่ดีมันชะลอลงนะฮะเราเน้นขายของออกมากกว่าเหมือนกันเราไม่ได้เน้นผลิตเพิ่มแล้วครับ
อืมๆ ค่ะ อันนี้มันเป็นการ เอ่อ มันการบอกอะไรคะ เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้าของเราเนี่ยก็คือสัดส่วนการส่งออกเนี่ยของรายได้เข้าประเทศมันก็ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดสิบ นะคะ แต่ว่านำเข้าเนี่ยมันติดลบขนาดนี้ แต่ส่งออกเนี่ยเป็นบวก สองเปอร์เซ็นต์ กว่า อันนี้มันบอกอะไรคะคุณโจ๊ก เป็น เป็นการบอกว่า เอ๊ะ เราผลิตขายไปเป็นการใช้สต็อกเก่า ไม่ได้แบบว่าเป็นการนำ material เข้ามาเพื่อผลิตสำหรับการเติบโตในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่าคะ หรือว่าอันนี้มันมาจากเรื่องของการส่งออกภาคการเกษตรเลย แต่เมื่อกี้ก็บอกว่ามันมาจากเรื่องของ เรื่องของยานยนต์กับเรื่องของน้ำมันด้วย
ใช่ต้องต้องเรียนตรงนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆอ่ะภาคการเกษตรของเราดูดูมีความสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าพูดในแง่ของปริมาณเนี่ยไม่ได้เป็นปริมาณที่ใหญ่มากในเรื่องของการส่งออกแล้วก็นำเข้านะครับอ่าคือคืออ่าเป็นเป็น
อธิบายจุดนี้ได้ไหมคะ อืม ใช่ ค่ะ
key product ก็จริงแต่ว่าราคามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าเทียบเหมือนเทียบทุเรียนกับเทียบรถยนต์นะฮะคือพอขายรถยนต์คันหนึ่งมันก็มันก็มันก็ลอยเลยอ่าแต่ว่าพอเราขายทุเรียนแล้วต้องอาจจะต้องสิบลูกนิดนึงนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืมมูลค่ามันไม่ได้เยอะ อาใช่ อา อาต้อง
ประประเด็นหลักๆเลยคือถ้าอุตสาหกรรมฟื้นเรามาแน่นะครับกับข้อสองก็คือว่าแล้วเทรนด์อุตสาหกรรมอ่ะมันมีการลงทุนต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นที่สองแล้วก็ข้อสามเนี่ยก็คือการบริโภคในประเทศเรามันดีหรือมันไม่ดีอ่ะผมไล่ไปทีละประเด็นเลยแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของภาพของเศรษฐกิจเนี่ยแล้วก็ภาพของการส่งออกนำเข้าตัวนี้เราเห็นสัญญาณ
อืม
bottom แต่ว่ายังไม่ฟื้นอ่ะถ้าตอนนี้ที่มันบอกเราก็คือว่ามันมีการส่งออกสต็อกมีคนซื้อของเราไปเพราะของเขาหมดนะเขาอาจจะ
ค่ะ
ทำทำได้นะครับแล้วเราก็เราก็เลยส่งออกได้เช่นเดียวกันแต่เบสิกข้อสองก็คือว่าเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้การส่งออกรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยแทนที่จะบอกว่าโอเคพอส่งออกได้ปั๊บ
อืม อือฮึ
นำรีบนำเข้าเข้ามาผลิตต่อเลยเขายังไม่ทำอ่าพอเขายังไม่ทำตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยมันยังไม่ยังจุดไม่ติดนะครับพอมันยังจุดไม่ติดปั๊บมันก็เลยเด้งมาที่อันที่สามอ่าว่า
ค่ะ อ๋อเป็นช่วงรอยต่อ อืม
พอราคาน้ำมันมันแพงขึ้นเราชะลอการบริโภคทันที เพราะว่าเราไม่มั่นใจในเศรษฐกิจคือคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอ่ามันก็ไม่มั่นใจทันทีมันก็เลยกลายเป็นว่าภาคของการส่งออกเนี่ยมันดีเพราะว่ามันมีคนซื้อแต่ภาคของการนำเข้าเนี่ยมันชะลอตัวลงมาเพราะว่าเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมันดูยังยังไม่มีความมั่นใจหรือว่ายังยังมีความเชื่อมั่นยังไม่สูงเต็มที่ว่าจะทำธุรกิจอย่างเงี้ยต่อไปได้เรื่อยๆขนาดไหนแล้วก็ในประเทศก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นมากครับ
อืม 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 ค่ะ แต่คุณโช้คมองว่าไตรมาสที่ สี่ ก็น่าจะดีต่อเนื่องนะคะ แต่นำเข้ายังลดลงตั้งเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างงี้ถ้าแบบว่ามันจะโตนี่มัน
ใช่ คือไตรมาสที่สี่
จะโตได้ไงคะ?
ครับ ไตรมาสที่สี่เนี่ยผมมองว่าดีขึ้นอ่าผมมองว่าดีขึ้นนะครับอ่าอย่างอย่างแรกเลยก็คือว่าในส่วนของไตรมาสสุดท้ายในเรื่องของการนำเข้าส่งออกเนี่ยมักจะเป็นไตรมาสที่พีคอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
สามารถกลับขึ้นมาได้นะครับมันมีโมเมนตัมเชิงบวกรออยู่แล้วในช่วงประมาณปลายปีอันนี้ข้อแรกก่อนนะครับข้อสองก็คือโมเมนตัมเชิงบวกของเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากประเทศเราประเทศเดียวอ่าเราอาจจะเห็นนำเข้าเนี่ยอ่าเมื่อกี้ที่คุณนาวบอกว่ายังติดลบอยู่เลยนะฮะดูเศรษฐกิจในประเทศมันยังดูแบบไม่โอเคเลยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าจุดที่นักลงทุนกำลังจะเริ่มเห็นต่อจากนี้หรือว่าเรากำลังจะเริ่มเห็นต่อจากนี้เนี่ยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับอ่าในเรื่องของการ
อืม อืม
การค้าแล้วก็การบริโภคต่างๆซึ่งตรงนี้มันเลยมีโอกาสเลยที่เขาอาจจะไม่ได้มาเที่ยวเราเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยส่งออกเราก็จะเริ่มมาพอส่งออกเราเริ่มมาปั๊บอ่าคราวนี้พอเราเริ่มอู้ฟู่แล้วอ่าเราก็จะเริ่มอาจจะกลับมาได้ตัวนี้ผมเชื่อว่าเป็น
ค่ะ
factor ที่ทุกคนยังไม่เห็นว่ามันกลับมาขนาดไหนเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเมื่อประมาณเดือนนี้นะครับเราจะเริ่มเห็นตัวเลขก็คือในในเดือนถัดไปนะฮะแต่ผมเชื่อว่าปลายปีเนี่ยยังไงจีนก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับยังต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้เขาสามารถผ่านพ้นตัววิกฤตตรงนี้ไปได้อสังหาเขาทำไม่ได้แล้วนะครับในส่วนของการ
อือฮึ อืม
การค้ากับอเมริกาเขาทำไม่ได้แล้วมันก็ต้องเป็นอาเซียนอย่างเรานี่แหละที่จะต้องได้อานิสงส์ตรงนี้ไปก็ดูกันว่าจะได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยถ้าจะให้วัดดวงกันไปเลยนะครับก็คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในช่วงท้ายปีอ่าคือตอนนี้เราอาจจะบอกว่านโยบายพวกนี้มันยังไม่ได้ช่วยเรามากนักอย่างเช่นพวกนโยบายยังเอียงไปทางด้านเกี่ยวกับการลดราคาลดค่าครองชีพซึ่งตรงนี้ถือว่าไม่ได้โดดเด่นหรือไม่ได้สามารถทำให้ตัวเลขเนี่ยมันมันพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับแต่เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าคุณเศรษฐาออกไปนะฮะเชิญชวนประเทศต่างๆเข้ามาลงทุนนะถ้าความมั่นใจมันเริ่มกลับมาผู้ประกอบการเริ่มกล้าเริ่มแบบ
ค่ะ อืม อืม
ยกหูถาม ฝั่งซื้อ อเมริกายุโรปอะไรแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าแบบโอเคจำประเทศไทยได้นะฮะตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
sentiment เชิงบวกที่เข้ามาสนับสนุนเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสี่ได้นะครับก็ก็หวังว่ามันมันอาจจะฟื้นตัวแหละแต่ว่าถ้าให้มองจริงๆเลยก็คือว่า คงไม่ง่ายแต่ถามว่า
ค่ะ
bottom ไปแล้วหรือยังก็ถือว่า bottom ไปแล้วครับ
อา ก็รอลุ้นกันสำหรับไตรมาส สี่ นำเข้าอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะคุณโจ๊ก <chuckles> ถ้าสมมติว่าส่งออกเริ่มดีขึ้น อ่า ถ้ามากขึ้นนี่ก็แสดงถึงปีหน้าด้วยนะคะว่าเขามั่นใจแล้ว
อ่าครับ
ปีหน้าเริ่มผลิตของแล้ว เพื่อที่จะไว้สำหรับกำลังซื้อในประเทศ แล้วก็ส่งออกไปประเทศ เพราะว่ามันพัวพันถึงกันนะคะ ถ้าส่งออกได้ไม่เยอะนะคะ นั่นเท่ากับว่ารายได้ในประเทศก็อาจจะร่อยหรอลงไปด้วย เอ่อ เราก็อาจจะฝืดเคืองมากขึ้น นี่ส่งออกมากขึ้นก็คือมีรายด้งรายได้ในการเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็จ้างว่าจ้างพนักงานในการ เอ่อ มีกะมากขึ้นนะคะ ในการผลิตกะมากขึ้น วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณโจ๊กคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณโจ๊ก
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พอเรานึกถึงเข็มเสร็จเราก็มองว่าเออจริงๆเข็มเนี่ยมันมี pain point เยอะมาก pain point แรกของมันก็คือ pain ก็คือมันเจ็บ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่าจะหานวัตกรรมอะไรที่ทดแทนการใช้เข็มให้ได้มากที่สุด ก็คงไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ flexibility สูงกว่า แล้วอาจจะเปิดช่องว่างหรือช่องทางที่แบบเข็มแบบเดิมใช้งานไม่ได้ Microspike จึงเป็นคำตอบครับ